เอ๊ผมไม่เข้าใจเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จริงๆเลยในเกมเมื่อคืนนี้ทางด้านของสจ๊วต เพียร์ซครับออกโรงวิจารณ์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับที่หลบจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ จนทำให้ทีมเสียประตูในเกมเมื่อคืนนี้ไปนะครับ เราต้องบอกว่าลิเวอร์พูลบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่อไป สี่ ประตูต่อหนึ่งในเกมเมื่อคืนนี้ ถือว่ากลับแอนฟิลด์แบบโอ้โหเจ็บช้ำระกำใจไปเลยนะครับเกมนี้เนี่ยมันเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งตอนพักครึ่งนะก่อนที่ เค ดี บี เควิน เดอบรอยน์ครับจะมายิงให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แซงลิเวอร์พูลเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งในช่วงต้นครึ่งหลังแบบรวดเร็วเลยนะครับหลังจากนั้นทางสจ๊วต เพียร์ซครับได้ตำหนิเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่หลบจังหวะดวลแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งเป็นต้นเหตุให้ลิเวอร์พูลเสียประตูมาฟังสิ่งที่สจ๊วต เพียร์ซได้พูดผ่านทอล์กสปอร์ตนะเขาบอกว่า คุณเห็นความผิดหวังจากคล็อปได้เลยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หนีจากการดวลซึ่งมันเลวร้ายสุดๆผมเองไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเทรนต์กระโดดหนีจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่บอลที่จ่ายผ่านมาหน้าประตูมันยอดเยี่ยมมากและเป็นประตูที่สวยงาม ผมมองไปยังฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างนาธานอาเก้และก็จอห์นสโตนซึ่งพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมผมพูดถึงคู่ฟูลแบ็กลิเวอร์พูลในแบบเดียวกันไม่ได้เลยจริงๆแมนซิตี้เล่นบอลอย่างเย่อหยิ่งความสวยงามมาจากการที่พวกเขารู้ว่าสามารถสวิชบอลและเก็บมันไว้ได้ ผมมองทุกสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำด้วยความมั่นใจยามมีบอลคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำไม่ได้เลยในตอนนี้ ทีมของเจอร์เก้นคล็อปผมว่าขาดความมั่นใจที่พวกเขาเคยมีมาตลอดหลายปีที่ผ่านมามันจางหายไปหมดเลยอันนี้คือสิ่งที่สจ๊วต เพียร์ซครับได้ตำหนิเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์บอกว่ากระโดดหลบทำไมในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับซึ่งมันไม่ดีเลยที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูอะไรประมาณนั้นครับแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม